สวัสดีครับทุกคน ผู้ติดตามเพจบอยศิริชัยนะครับ วันนี้พาทุกคนมาที่ Workpoint นะครับ มีถ่ายรายการอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้แล้วก็วันที่ 16 นะฮะ ปีนี้ช่วงลำผมเอาเพลงจังหวะแบบหมอลำ หมอลำม่วนๆเลยนะครับ ลำแพน หลายกลอนครับ แต่ก็จักสิจำได้เหมือนบ่ สี่เพลงห้าเพลงที่ต้องได้แกะ แต่ว่าลำเรื่องผมก็บ่ได้ห่วงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ซ้อม ศิลปินทุกคนก็ฮู้หน้าที่ของตัวเองแล้วก็ขึ้นเวทีครับ ซ้อมขึ้นเวที ฮู้จักจุด ฮู้จักการออก การเข้า การไป การไปการมาแล้ว
จดหมายไม่มี คนดีน้องไม่กลับมา เขาลืมว่ามีอาเสี่ย เขาลือว่ามีอาเสี่ย คอยส่งคอยเสียกานดา ไปเป็นนักร้องตามบาร์ ไปเป็นนักร้องในห้องอาหาร เดี๋ยวนี้ตาหวานมีวาสนา เป็นดาวรุ่งลูกทุ่งโสภา มีพวกนายหน้าชักพาไปอัดแผ่นเสียง อัดวิดีโอ ออกโชว์ทีวี หน้าตาหุ่นดีจนพี่จำไม่ได้ ครับ หน้าตาหุ่นดีจนพี่จำไม่ได้ คนบ้านนอกช้ำชอกหัวใจ มายืนร้องไห้ ดีใจไปกับนวลน้อง เข้ากรุงมุ่งมาหวังเจอกานดาถามข่าว เดี๋ยวนี้น้องสาว สบายไหมเล่านวลน้อง หลงลืมเหมือนคนไร้ค่า หลงลืมเหมือนคนไร้ค่า ไปติดเหล้ายาหมดเงินทอง เขาปล่อยให้น้องเดียวดาย เจ้าโทรมเจ้าทรุด เจ้าโทรมเจ้าทรุด หมดความสดสี อาเสี่ยคนดีหนีไปทางไหน กลับบ้านนอก ไม่ต้องเสียใจ เริ่มต้นกันใหม่ ขวัญใจเจ้ากลับบ้านนา
มื้อนี้ก็สิได้คัดออกหนึ่งคนนะครับ เกิดบ่ทันพะนะ เพลงที่เจ้าร้องเพลงอิหยัง คือบ่เคยได้ยิน ข้อยเกิดบ่ทันพะนะ
ทรงผมบอสมันเปิดโรงแรมทำอีกนะคะแบบหล่อโอ้ย มองมองมาสายตาและจ้องมองประสานเห็นกันทุกเมื่อไม่เบื่อคำหวานเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันละไม่นานเท่าไร เห็นกันละไม่นานเท่าไรเกิดซ่อนรักปักสวงในหัวใจดวงนี้ดูสิเต้นดัง ตึกตักตึกตักตึกตักชักทำให้ชายกระวายกระวนเหมือนคนกำลังจัด เหมือนคนทุรนทุรายมองมองมองสายตาเลยจ้องมองประสานเห็นกันทุกเมื่อ ไม่เบื่อคำหวานเห็นกันทุกวันดีใจเห็นกันละไม่นานเท่าไร เห็นกันละไม่นานเท่าไรเกิดซ่อนรักปักสวงในหัวใจดวงนี้ดูสิเต้นดัง ตึกตักตึกตักตึก